ตามภาพก็คือ สมองบริเวณที่ใหญ่ที่สุดนะครับ ก็คือบริเวณที่เป็น สีเขียว ออกเหลืองๆนิดนึงตรงนี้นะครับ ก็คือขอบเขตมันจะอยู่ตรงนี้ทั้งหมดเลย เนี่ย cerebrum หมดเลย นะครับ ก็คือ แบ่งตามสีเลยนั่นเองนะครับ ซึ่ง cerebrum เนี่ย เป็นส่วนที่ใช้การ นึกคิด เกี่ยวกับสติปัญญา แล้วก็เป็น ศูนย์กลาง ในการ รับสัมผัส นะครับ ก็คือโอเคเราสัมผัสจากอวัยวะรับสัมผัสต่างๆ ซึ่งประสาทประสาทที่เกี่ยวกับการรับความรู้สึกอะไรพวกนี้ก็ต้องมา แปลงผลให้เรา สามารถรับรู้ได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับลิ้นว่ามันมีรสอะไร มันเกิดอะไรขึ้นกับตาเราว่าเรามองเห็นเป็นยังไงอะไรแบบนี้ ซึ่งต้องใช้ cerebrum ในการ แปลผลนะครับ ซึ่ง cerebrum เนี่ยก็จะแบ่งออกเป็น lobe ต่างๆได้อีกนะครับ ส่วนอันที่สามก็คือไฮโปทาลามัส ไฮโปทาลามัสก็คือ มันจะอยู่บริเวณตรง สีส้ม นะครับ บริเวณนี้ อันนี้คือไฮโปทาลามัส ซึ่งไฮโปทาลามัสมันจะ ใช้เกี่ยวกับ การคุมพวก เอ เอ็น เอส หรือ Autonomic Nervous System นะครับ หรือระบบประสาทอัตโนมัติ ซึ่งเป็นระบบประสาทที่ใช้ควบคุมพวกกล้ามเนื้อเรียบ กล้ามเนื้อหัวใจ แล้วก็ต่อมต่างๆ ในร่างกายนะครับ รวมทั้งมันจะใช้ในการคุม pituitary gland ด้วย pituitary gland หรือต่อม ใต้สมอง ก็คือ ติ่งตรงนี้ครับ มันจะยื่น อยู่ข้างล่าง ไฮโปทาลามัส ก็คือตรงนี้ อันนี้คือ pituitary gland นะครับ ตรงนี้นะครับ ใช้สีม่วงเลยมองไม่เห็นเลย โอเค รวมทั้งมันจะเป็นศูนย์ควบคุมอุณหภูมิ นะครับ การเต้นของหัวใจ แล้วก็ความต้องการ พื้นฐานของร่างกายนะครับ และสุดท้ายอันที่สี่ ก็คือทาลามัส นะครับ มันจะเป็นชุมทาง ของกระแสประสาทนะครับ อันนี้ก็คือภาพของ ทาลามัส ก็คือบริเวณนี้นะครับ โอเค อันนี้คือสมองส่วนหน้านะครับ สังเกตว่ามันจะอยู่บริเวณค่อนข้างไปทางด้านบนๆเนาะ แล้วก็มาทางด้านหน้านะครับ ต่อมาอันที่สองคือสมองส่วนกลาง สมองส่วนกลางภาษาอังกฤษคือ midbrain ตรงตัว ซึ่งในกรณีของคนเนี่ย มันจะเหลือเฉพาะส่วนที่เรียกว่า optic lobe นะครับ โดยที่สมองส่วนกลางของคนเนี่ย มันจะใช้ในการคุมการเคลื่อนไหวของลูกตา ก็คือซึ่งการเคลื่อนไหวของลูกตาตรงเนี้ย มันจะเป็นคล้ายๆเป็น reflex ก็คือไม่ได้ตั้งใจนะครับ เช่นเราอาจจะได้ยินเสียงเปิดประตูปุ๊บ แล้วเราไม่ได้ตั้งใจกวาดตาหาหันไปมองทันทีอะไรแบบเนี้ย อันนี้ก็คือใช้ midbrain นะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเกี่ยวกับการเปิดหรือการปิดของรูม่านตานะครับ มันจะมีศูนย์ควบคุมการเปิดปิดรูม่านตาอยู่นะครับ ซึ่ง midbrain ก็คือตรงนี้นี่เอง เออ สีน้ำตาลตรงนี้นะครับ อันนี้คือ midbrain ส่วนสมองส่วนหลังก็แบ่งเป็น สามอย่าง สมองส่วนหลังภาษาอังกฤษคือ hindbrain อันแรกก็คือ cerebellum ซึ่ง cerebellum เนี่ยใช้ในการทรงตัวนะครับ แล้วก็ใช้ในการการทำงานที่สอดประสานกันของกล้ามเนื้อหรือ coordination นะครับ ยกตัวอย่างเช่นการเคลื่อนไหวที่ต้องมีคล้ายๆเป็น pattern ซับซ้อนนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ต้องใช้ cerebellum ช่วยในการทำให้เกิดการเคลื่อนไหวที่สอดประสานกันนะครับ cerebellum ก็คือ น้ำเงิน สีน้ำเงิน น้ำเงินอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้คือ cerebellum อย่าจำสับสน ชื่อมันอาจจะดูคล้ายกันก็คือ ไอ้นี้ก้อนใหญ่ๆทั้งก้อนเนี่ย คือ cerebrum สีน้ำเงินตรงนี้คือ cerebellum นะครับ อย่าจำสลับกันนะครับ แล้วอันที่สองก็คือ medulla medulla เนี่ยเป็นสมองส่วนที่ควบคุมการเต้นของหัวใจนะครับ รวมทั้งควบคุมพวกความดันเลือด blood pressure ควบคุมเรื่องการหายใจ แล้วก็ที่สำคัญที่ต้องจำให้ได้ เออใช้คำว่าอย่าลืมดีกว่า เพราะว่าส่วนใหญ่จะลืมกันก็คือเป็นศูนย์เกี่ยวกับการไอ จาม สะอึก อาเจียน ก็คืออะไรที่มันเกี่ยวกับอารมณ์ประมาณคอหอยอะตรงเนี้ยใช้ medulla ควบคุมนะครับ medulla ก็คือเป็นบริเวณส่วนของสมองล่างสุดจะติดกับ spinal cord หรือไขสันหลังละนะครับ ชื่อเต็มๆอาจจะเรียกว่าเป็น medulla oblongata ก็ได้นะครับ ก็คือบริเวณนี้ โอเค สังเกตว่าตรงนี้มันเป็นกะโหลกเนาะ เป็นกะโหลกศีรษะ ก็คือ medulla เนี่ยมันจะกินเนื้อที่ตั้งแต่ที่มันที่มันส่วนที่มันไม่ป่อง ซึ่งป่องๆตรงนี้คือ pons คือสมองอีกส่วนที่ยังไม่ได้พูดนะครับ ก็คือกินตั้งแต่เส้นนี้ไล่ลงมาจนถึงขอบของกะโหลกศีรษะเลย แล้วถ้าเลยขอบกะโหลกศีรษะลงไปแล้วเนี่ย เราจะเรียกว่าเป็น spinal cord หรือไขสันหลังแล้วนะครับ ส่วนสมองส่วนสุดท้ายที่เมื่อกี้เราเห็นภาพไปแล้วเนาะ ก็คือ pons อย่าลืมมันมี S ด้วย ซึ่งเป็นศูนย์ที่ควบคุมเกี่ยวกับการเคี้ยว การหลั่งน้ำลาย การเคลื่อนไหวใบหน้า แล้วก็การหายใจร่วมกันกับ medulla นะครับ อันนี้ก็คือ pons ก็คือบริเวณสมองส่วนที่มันป่องๆ ตรงนี้นะครับ เหนือ pons ก็จะเจอ midbrain ล่าง pons ก็จะเจอ medulla ซึ่งรวมทั้ง diencephalon diencephalon ตรงนี้ก็คือทาลามัสนะครับ ซึ่งทั้ง สาม ส่วน diencephalon midbrain pons แล้วก็ medulla เนี่ย เรียกรวมกันว่า brain stem นะครับ หรือก้านสมองนั่นเอง ซึ่งถ้าก้านสมองตาย หรือว่าเรียกว่าภาวะสมองตายเนี่ย ก็ถือว่าคนคนนั้นได้ตายไปแล้วนะครับ ถึงแม้ว่าจะยังสามารถอยู่ได้ด้วยเครื่องช่วยหายใจหรือว่าเครื่องกระตุ้นหัวใจก็ตามนะครับ เพราะว่าบริเวณ brain stem เนี่ยมันมีศูนย์ที่เกี่ยวกับการควบคุมของหัวใจการหายใจอะไรแบบนี้ที่อยู่ที่ที่ medulla oblongata ซึ่งสำคัญมากนะครับ เพราะฉะนั้นถ้า brain stem เสีย medulla oblongata มันเสียไป มันก็ไม่สามารถควบคุมหัวใจ หรือว่าควบคุมการหายใจได้นะครับ ก็จะถือว่าคนนั้นได้ตายไปแล้ว เพราะฉะนั้นกลับมาดูที่โจทย์ ข้อใดจับคู่ไม่ถูกต้อง หนึ่ง สมองส่วนหน้าทาลามัสถูกต้อง สมองส่วนหน้าเมื่อกี้มีอะไรบ้างนะ olfactory bulb cerebrum hypothalamus แล้วก็ thalamus มันข้อ หนึ่ง ข้อ สอง ถูกนะครับ ส่วนสมองส่วนหลังมีอะไรบ้างนะ มี cerebellum medulla แล้วก็มี pons นะครับมันข้อ สาม ถูก ข้อ สี่ สมองส่วนหลัง optic lobe ตรงนี้ผิดเลย เพราะ optic lobe เนี่ย มันก็คือสมองส่วนกลางนั่นเองนะครับ มันไม่ใช่สมองส่วนหลังมันข้อนี้ตอบ choice ที่ สี่ นะครับ หน้าที่ของเราคือต้องไปท่องว่าสมองส่วนหน้าส่วนกลางส่วนหลังมีอะไรบ้าง แล้วก็แต่ละส่วนเนี่ยทำหน้าที่อะไรบ้างนะครับ